ใครอยากลดน้ำหนักฟังทางนี้เลยนะครับ ง่ายๆเลยครับ แค่เปลี่ยนวิธีการทานตอนเช้าครับ มาทานเจ้าน้ำสีแดงๆ เป็นน้ำทับทิมแก้วนี้ครับ วันละหนึ่งซองนะครับหนึ่งแก้วแบบนี้ครับ ก่อนอาหาร ห้า นาที ตัวนี้ดีมากเลยนะครับ รสชาติเป็นน้ำทับทิมที่หอมอร่อยทานง่ายมากๆ มีคอลลาเจนด้วย เพราะฉะนั้นตัวนี้หุ่นสวยผิวใสสุขภาพดีได้เลยในซองแรกนะครับ ตัวนี้ขึ้นทะเบียนอย.ฮาลาลถูกต้องนะครับ ตรวจสอบได้ด้วย สารสกัดข้างในนะครับ มีแต่ผักผลไม้ครับ รสชาติเป็นทับทิมครับ มีถั่วขาวทำให้อิ่มง่ายอิ่มไว มีส้มแขกช่วยปรับสมดุลในร่างกายให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีคอลลาเจนทำให้คุณพี่สุขภาพดีผิวไม่หย่อนคล้อยนะครับ ตัวนี้ขึ้นทะเบียนอย.ฮาลาลถูกต้อง ลูกค้ารีวิวเยอะมาก ต้องบอกว่าดีจริงๆนะครับ รางวัลการันตีสินค้าตัวนี้คุณภาพมากๆครับ ถึง สี่ สถาบันเลย ใครสนใจนะครับ มีโปรคุ้มๆอยากมาบอกกันด้วยนะครับ กับโปรนี้เลยครับ ห้ากล่องแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้ ห้ากล่องนะครับ ทานได้เกือบ สอง เดือนเลย ใครสนใจอยากลดน้ำหนักหรืออยากคุมอาหาร เอ็มแนะนำตัวนี้ครับ เป็นทางเลือกที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นโทรหาเอ็มได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด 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 หก แปด ครับ เอ็มฟรีค่าส่งฟรีค่าเก็บปลายทางให้ โปรนี้แค่ ยี่สิบ ท่านเท่านั้นนะครับ ที่สั่งตอนนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นรีบโทรมาตอนนี้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าไม่ลดครับ ตัวนี้โทรให้ทันดีกว่า เพราะตัวนี้รับรองแล้วเห็นผลจริงการันตีได้เลยครับ